ในเกมตระกูล Souls หลายๆเกมเนี่ย ผู้เล่นจะชอบมองกันว่านักเวทเนี่ยเป็นเหมือนกับ Easy Mode ของเกมนะฮะ เพราะว่านักเวทเนี่ยจะมีสไตล์การเล่นที่ตีระยะไกลเลยทำให้ตัวนักเวทเองเนี่ยไม่ค่อยได้ engage กับระบบหลายๆอย่างที่เกมทำมาเลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยมองว่าการเล่นนักเวทในเกมตระกูล Souls เนี่ยเหมือนกับว่ามันคือ Easy Mode นะครับ นั่นในหลายๆเกมเนี่ยไอ้ช่วงนักเวทเนี่ยก็จะเป็น archetype ที่มันเล่นใกล้ๆกันแบบนี้เหมือนกัน นั่นก็คือจะเป็นพวกตัวละครที่เป็น Glass Cannon ที่ต้องอยู่ไกลๆ แล้วก็คอยพยายามที่จะร่ายเวท ซึ่งระหว่างที่ร่ายเวทเนี่ยตัวละครจะต้องอยู่เฉยๆ หรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างระหว่างที่รอให้เวทมันร่ายออกไปนะครับ เลยเป็นเหตุผลที่มันเหมือนกับว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยกำลังเล่นคนละเกมกัน เมื่อเทียบกับ General Gameplay ของผู้เล่นสไตล์อื่นนั่นเอง แต่ทว่าในบางเกมเนี่ยมันก็มีระบบแปลกๆเข้ามาที่ทำให้ผู้เล่นมีการ engage กับระบบของเกมมากขึ้น อย่างเช่นใน Dragon's Dogma Online เนี่ยนกพวกนักเวทเนี่ยจะมีระบบที่สามารถควงวงเวท และสามารถเก็บ multiplier ได้ระหว่างที่กำลังรอร่ายเวททำให้ตัว gameplay ของนักเวทเนี่ยจะต้อง balance ระหว่างการที่เราจะต้องพยายามควงเวท พยายามหลบ เอ โอ อี แล้วก็พยายามร่ายเวทให้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นั่นเอง ใน Elden Ring Nightreign เนี่ยก็มีการทำให้นักเวทเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นเช่นกันนะครับด้วยวิธีที่ไม่ได้แหกจากกฎเดิมของเกมมากขนาดนั้น คือสามารถทำให้ตัวนักเวทเนี่ยมีความ active มากขึ้นเมื่อเทียบกับเกมก่อนของค่าย FromSoft แต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัว gameplay เนี่ยมันแตกต่างซะจนเกินไปจนถึงขั้นที่ว่าผู้เล่นที่มาจาก Elden Ring เนี่ยไม่สามารถเข้าใจเกมได้หรือรู้สึกว่ามันเอเลี่ยนเกินไปหรือกำลังเล่นเกมอื่นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทีมงานเนี่ยเขาทำอะไรลงไปบ้าง แล้วทำไมมันถึงทำให้ gameplay ของนักเวทในเกม Elden Ring Nightreign เนี่ยนะฮะมัน engaging ได้มากขึ้นขนาดนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างที่ผู้เล่นหลายๆคนใน Elden Ring อาจจะรู้กันนะครับผมว่านักเวทเนี่ยในเกมหลักเนี่ยจะมี limit อยู่ที่จำนวน เอฟ พี ที่ตัวเองมีใช้ เพราะว่าขวดในเกมภาคหลักเนี่ยถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันหมดไปแล้วเนี่ยระหว่างที่เราเล่นกลาง fight เนี่ยก็คือหมดเลยเราจะไม่สามารถหาขวด เอฟ พี มาคืน mana ให้แก่ตัวละครเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกเล่นเวทอะไรก็ตามเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะจำกัดพอสมควร เพราะว่าเวทที่มี damage น้อยหรือว่าเวทที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสที่จะโดนแต่ว่ามันเท่มากเนี่ยจะเป็น skill ที่ตกงานไปเลยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเสีย เอฟ พี ไปเปล่าๆได้ไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่พอในการที่เราจะสามารถต่อสู้กับบอสในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้บิวเวทหลายบิวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีความแตกต่างได้มากขนาดนั้นเพราะว่ามันจะไปจบที่ spell ที่หลายๆคนจะมองว่าเป็น spell ที่ damage แรงที่สุดหรือเป็น spell ที่ tracking ดีที่สุดนั่นเองนะฮะมันจะมี tier อยู่ว่า spell ไหนเป็น spell ที่เหมาะแล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ยบิวเนี่ยจะไม่ค่อยห่างจากพวก spell พวกนี้มากเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในตัว Elden Ring Nightreign เพราะว่าในเกมเกมนี้เนี่ยตัวนักเวทเนี่ยจะตกอยู่ในตัวละครที่ชื่อว่า Recluse ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี mechanic ที่โดนดีไซน์มาเพื่อเป็นนักเวทโดยตรง ซึ่ง mechanic นี้เนี่ยก็คือ mechanic ที่เรียกว่า Magical Residue นั่นเองนะครับ อย่างที่เราเห็นได้ในภาพนี้เลยเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมีความสามารถที่จะดูด เอฟ พี จากเพื่อนหรือว่าศัตรูรอบๆได้ตราบใดที่ตัวละครพวกนั้นเนี่ยมี Magical Residue อยู่บนตัวทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถที่จะคืน เอฟ พี ตัวเองได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าในไฟยาวๆเนี่ยเราจะเป็นปืนกลไร้กระสุนนั่นเองนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีเรื่องของ Resource Management หรือการบริหาร เอฟ พี พอสมควร แต่มันก็มีความ flexible มีความยืดหยุ่นมากพอ ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีช่องที่จะสามารถตัดสินใจเรื่องอะไรแปลกๆได้มากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีการคอขวดเรื่องของ เอฟ พี แล้วนะฮะ เพราะว่ามันมีความสามารถที่จะสามารถหา เอฟ พี คืนได้จากที่อื่นที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่การใช้ขวด เอฟ พี นั่นเองนะครับ จุดที่ซาต้ามองว่าเด่นที่สุดสำหรับระบบนี้เนี่ย ก็คือเรื่องของการที่ Magical Residue เนี่ย มันเกิดจาก Elemental Damage ไม่ได้เกิดจาก Magical Damage อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครทุกตัวในเกมเนี่ย สามารถสร้าง Magical Residue ได้หมด ไม่ใช่เพียงแค่ Recluse ตัวเดียวนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Recluse เนี่ย มันจะมีเหตุผลในการอยู่ให้กับปาร์ตี้ด้วย แถมยังทำให้ gameplay ของตัวละครเขาเองเนี่ย มีการตอบสนองและ interact กับตัวละครผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตัวเจ้าของเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะยิงเวทได้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะเข้าไปหวดบอสได้โดยการใช้อาวุธที่มี Elemental Damage แล้วค่อยๆเก็บ เอฟ พี คืนมาจากการโจมตีกายภาพได้ หรืออาจจะรอให้บอสโจมตีเพื่อน หรืออาจจะรอให้เพื่อนเนี่ยโจมตีด้วยธาตุอะไรบางอย่าง เพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะสามารถดูด เอฟ พี กลับคืนมาได้ ด้วยการใช้ระบบ Magical Residue ตรงนี้นี่เองนะฮะ มันทำให้ gameplay ของตัว Recluse เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับผู้เล่นคนอื่นมากขึ้น แล้วมีการ engage กับ fight ได้มากขึ้น ไม่จำเป็นที่จะต้องยืนไกลๆจากปาร์ตี้อย่างเดียว อีกอย่างหนึ่งที่มันต่อมาจาก Magical Residue เนี่ย ก็คือเรื่องของ Magical Cocktail นั่นเองนะฮะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นระบบผสมธาตุที่จะเป็นระบบที่เล่นต่อจาก Magical Residue อีกทีหนึ่งทำให้มันไม่ได้เป็นแค่ปุ่มที่กดไปแล้วได้ เอฟ พี เฉยๆ แต่ว่าสามารถต่อยอดไปต่อเป็นระบบที่ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเล่นกับการเป็นนักเวทอย่างแท้จริงนั่นเองนะฮะ แต่เอาจริงๆนะ ไอตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยมันก็แค่กดปุ่มนี้ซ้ำไปซ้ำมานะกดไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ เพราะว่ากดไปแล้วมันได้ เอฟ พี ส่วนมากแล้วตอนเล่นจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจเลยว่ามันออกเป็นเวทอะไรนะฮะ และถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย การที่มันมีระบบแบบนี้ในเกมเนี่ย หมายความว่าเราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยน play style ตามค็อกเทลที่เราอยากจะได้จากการเล่นนั้นๆได้ เพราะว่าบางเวทที่มันออกมาจากระบบนี้เนี่ย มันส่งผลต่อ play style แล้วก็การเล่นได้พอสมควรจริงๆ ในกรณีที่เรามีทีมแบบ random เนี่ย เราอาจจะไม่สามารถคุมได้ว่าเราจะเอาเวทอะไรก็ตามออกมาสำหรับ Magical Cocktail ของเรา แต่พอเรามีเพื่อนเล่นด้วยกับเราเนี่ย เราสามารถคุยกับเพื่อนได้ว่าเออเนี่ย มันมีธาตุอันไหนนะที่เราแบบ เฮ้ย เราอยากได้ธาตุนี้นะเว้ย แกช่วยเอาธาตุนี้ติดไว้หน่อยได้ไหมเนี่ย เราอยากได้เอา residue อันนี้เป็นพิเศษนะ เราจะได้ทำ strategy พิเศษ มากกว่าปกติเพื่อที่เราจะสามารถเอาไปเล่นท่าอะไรแปลกๆได้นะฮะ มันเป็นระบบที่ทำให้เกิด coordination ทำให้เรามีความเขาเรียกว่า เอ่อ สื่อสารกับทีมได้มากขึ้นในกรณีที่เรามีเพื่อนเล่นนะฮะ ทำให้เราไม่ได้รู้สึกกับว่าเราเล่นเกมแค่คนเดียวหรือว่าเล่นแค่ระบบคนเดียว มันเป็นระบบเวทที่ทำให้เราสื่อสารกับทีมได้นั่นเองนะฮะ ในแบกในแบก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 ในแบก
ผมจะยืนให้พวกคุณชุบ
<laughs> ไม่ได้ดี
<laughs>
หน้าที่ผม
มันโดดลงมาระวังมันโดดลงมาแล้ว
โอ้โหโดนดอกแรกก็หวานเลย
damage แรง
ตูดตูด
ตาม
ใคร
ไม่ว่าดีโอ้ดีจังเว้ย นายเอ ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนายเอ
<laughs> ผมบอกเลยว่าผมยืน <laughs> วิ่งตามไม่ทันหรอกนะ
ยืนจริงๆด้วย
โอ้โห
นายเอไม่ได้รอเล่นนายเอยืนจริงๆด้วย
ผมแม่งวิ่งไปผมก็เสียสเตย์แล้วกูแบบมีสเตย์ตีทีเดียวกูยืนดูมัน
มันเล็งนาเอะนะครับระวัง
อาซาต้าวะ
แปลกๆนะเล็งผม
ปลา
<laughs> เล็งผมนะ
สวยงาม
มาตาอยู่ระหว่างมันกับนาเอะอ้าวมันแดกหัวผมแล้ว
ดู ดูมันงับงับโดนงาบเรียบร้อย
อย่าเล็งผมนะเล็งผม
โดนงาบเรียบร้อย
ไม่เข้าใจจริงๆเลยโอ๊ยกดผิด
เอา
คือเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าไปมาสนุกสนานดีเนาะไอ้ตัวนี้
กินยาเฉย
เอือ
โอ้โห
ตูดตูด
อ่าปล่อย debuff ปล่อย debuff บุ๊บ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 
เอ้า ตีสามที
เรียนที่อยู่ในเดลน่ามันกัน damage ได้หน่อย
อ้าวอ้าว
ถอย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 
โอ้โห
ระเบิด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 
ถอยถอยถอยรู้
พายุพายุพายุป่ะหรือว่าฟ้าผ่าตุ้ม
อ่า
โอ้มาเป็นทางเลย
ผมชุบได้ทีละคนนะ
ตาตาแบบละลายเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว
เอื้อโดโชก
โอ้โห
มาเร็วนะเอะแบ็คเร็วนะเอะแฮร์รี่บอสเร็ว
ตายก่อนมือเมื่อกี้
เพิ่งตายเมื่อกี้เพิ่งฟื้นเมื่อกี้จะไปแพรรี่อะไร
มานี่มานี่มานี่มา
แปลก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 
เงียบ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 แหม
บอลแม่ง
แปลกแปลกแปลก
เออ แบบมันรองับ ปากแบบปากแบบพร้อมจะงับตลอดเวลา
เออ
อืมอืมโอ้โหนายตายตายไหมนะ
ช่วยนาย
ตายเรียบร้อยแล้วนี่หว่านอนลงไปนอนกับพื้นเรียบร้อย แม่ง hitbox hitbox ใหญ่มากบอสอะ
อ๋อ แย่ บอกแย่มาก ไม่มันตีหลังโลกน้ำตาจะไหล
ดูดูแล้วแก็บโคตรแก็บโคตรแม่น
โคตรคอมโบ
กูเห็นฉีดรถแล้วเครียด
แก็บโคตรแม่นเลย
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
ตายเอือบัตรลอสเอือ
หงาย
ทุกคนนู้นก่อนไหม
หนอน
นี่เพิ่งบาร์แรกของผมเลยนะ
อืมตรงนี้ก็เหลือ
นะเอ๊ะมานี่มานี่มานี่มา
จะมีอันตี
อืมแรม เอาละครับระเบิดระเบิดระเบิด
ต่อไปเดี๋ยวเข้าไปพูดใหม่จำรถไม่ได้
อืม
ต่อแรง
โดดโค้งมาแล้ว
บินขึ้นไปแล้วมันก็ไดไดลงมาหัวปักพื้น
โอ้ย ไปไปตาตาวิ่ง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 เอวิ่ง
นะเอ๊ะ
นะครับ ทำอะไรได้ปากไม่ตาย
มันมาแล้ว
เอาตาตาอีกแล้ว
มันยังไม่เข้าพายุ
โอ้บึ้มบึ้มบึ้ม
แล้วทำไมไม่ทำไมมันทะลุ
ต่อย
มันเลนาร่าระหว่างที่อยู่ในเลนาร่ามันมันไม่ตายไม่ใช่หรอวะ
ตาย
มันไม่โดน damage อะจำได้ว่ามันโดนสามารถไม่โดน damage
เขายังจะโดนอีกนะ ตูดหมึกยิงเลยดูมัน
เดี๋ยวไม่งโดน
ลำลำ
คือ hitbox hitbox มันโคตรจะ
เดี๋ยวโจ
hitbox มัน chunky โคตรๆเลยอะตีที่แบบ
ไปไปนอนก่อนนะ
ไม่โดนไม่รู้จะว่าไงแล้วอะ
ลงมาหาแหละ
สวัสดีนะเอ
ว่าไงสาระ
<laughs> อุ่นจังเลยนะพื้นตรงนี้
ผมรู้สึกเย็น
เย็นเย็นอย่าเยือก
รับเข้าจะไปยัง
ๆครึ่งหลอด
แบบ
เครียดแทน
ชุบไม่ขึ้นชุบไม่ขึ้นจบแล้ว
เออตาตาลุกขึ้นมา
เฮ้ยตาตาลุกมา
โดน
<laughs> ลุกมาโดนลุกมาโดนงาบต่อตายเรียบร้อย
โอ้ ลุกลุกมาไม่แตกเลย
รอ
นะครับบัตรลอสตูม
โอ้ย โศกเลย
ถุย
หนีลูกหนี
เฮ้ยไม่ตาย
บัตรลอสมาถุย
ฮัลโหลนะเอ
<laughs> โอ้ ทำอะไรได้บ้างอ่ะ <laughs> โดนมันได้บอมมานี่แล้ว บูบูม
แม่ง อะไรของมันนักหนาวะเนี่ย
เห็นดาบเลย
ตอนแรกกำลังไปได้ดีแบบ
นี่มัน
คือช่วงแรกช่วงเริ่มปุ๊บกำลังเริ่มไปได้ดีสุดคือทันใดนั้นทุกอย่างก็
very very hungry very hungry dragon
โอ้ย จับแดกโอ้
คือรู้สึกรู้สึกจริงรู้สึกจริงๆว่าท่านี้แม่งไม่แฟร์โคตรไม่แฟร์เลย
ก็ตายกำลังกินขวดอยู่แม่งเอ้ย
ฮัลโหล
ตายยกตี้เกลือ
เดี๋ยวเล่น <laughs> อร่อยเลย
ทุกทุกครั้งที่อาเดลแดกหัวคนได้พันมัน
คือ
ก็เพราะว่าระบบนี้แหละนะฮะ เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความสามารถที่จะพยายามทำอะไรแปลกๆแผลงๆได้เยอะมาก เพราะว่ามันทำให้มีอิสระในการทดลองบิวพอสมควร เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เล่นได้เพราะว่ามี Magical Cocktail เพราะว่า บางบิวเนี่ยแบบบางเวทที่มันออกมาจากไอตัว Magical Cocktail เนี่ยมันแรงพอที่จะกลายเป็นบิวของมันเองได้ หรือว่าแรงพอที่จะเป็นอุปกรณ์ที่มันแบบ พยายามจะให้ ออกมาใช้ในทุกๆสถานการณ์อะไรประมาณนี้นะฮะ คือ ไม่มากก็น้อยยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่นมีความพยายามที่จะผลักดันในการเอาไปเล่นน่ะ คือมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่อง เอฟ พี Management อย่างเดียว แต่มันทำให้ผู้เล่นมี goal ว่าเราอยากได้อะไรจากการที่เราต่อสู้ในแต่ละ fight เราสามารถควบคุม Encounter ได้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้เล่นของทำให้ gameplay ของผู้เล่นเนี่ยมันแตกย่อยออกไป ถ้าทำให้เรามีการตัดสินใจในระยะย่อยด้วยนั่นเองนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ด้วยสองอย่างที่ซาต้าพูดมาตอนต้นนี่แหละฮะ พอมันรวมกันกลายเป็นแพ็กเกจเดียวแล้วเนี่ย มันเลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า High Risk High Reward Play Style ที่มีความ versatile หรือว่าความยืดหยุ่นในการเล่นมาก ในรูปแบบที่มันมอบที่มันเหมาะมากกับ format ของเกมที่เป็น roguelite ใน map Battle Royale อย่าง Elden Ring nightreign นะฮะ การเป็นนักเวทเนี่ยในหลาย ๆ ความหมายของโลกแฟนตาซีเนี่ยคือการที่เราสามารถจะเอาปัญญาแล้วก็ศรัทธาในการก้าวข้ามปัญหาที่พลังกายเนี่ยไม่สามารถแก้ได้ ยกตัวอย่างเช่น พวกนักเวทในเกม ดี แอนด์ ดี หรือว่า Dungeons and Dragons นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าในเกม Dungeons and Dragons เนี่ยพวกนักเวทเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่เวทที่ทำ damage อย่างเดียวนะฮะ มันต้องมีอย่างอื่นด้วยมันถึงจะดูมีความเป็นเวทมนต์นะฮะ ใน Elden Ring ภาคหลักเนี่ย เวทหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะโดนมองข้ามเพราะว่ามันเปลือง เอฟ พี cost แต่ว่าในภาค Nightreign นะฮะ มันเป็นภาคที่ เอฟ พี cost เนี่ยเป็นเรื่องที่รองลงมามาก เราก็เลยสามารถที่จะเห็นผู้เล่นเนี่ยเล่น Recluse ได้ในรูปแบบที่ไม่ค่อยจะมีใครเห็นเลยนะฮะ คือ spell บางอย่างเนี่ยเป็น spell ที่ไม่เคยเห็นเดือนเห็นตะวันในเกมหลักเลยนั่นเองนะฮะ แล้วด้วยความที่เกมมันเป็น roguelite เนี่ยเราไม่สามารถเดาหรือว่าการันตีได้เลยว่าเราจะได้เวทอะไรมาใช้ในแต่ละ run นั้น มันเลยทำให้เราเนี่ยต้องมีความรู้ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นนักปราชญ์ที่กำลังพยายามใช้ทุกอย่างที่เรามีอยู่เสมอๆนะฮะ เพราะว่าเราต้อง adapt ต่อสถานการณ์ที่เกมมันโยนมาให้เรา เพราะนี่มันคือเกม roguelite นะฮะ ชิ้นส่วนสุดท้ายของการเล่นนักเวทในเกม Elden Ring nightreign เนี่ยก็คือส่วนของตัว Ultimate Skill ของ Recluse นั่นเองนะฮะ skill นี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วเนี่ยจะทำให้ทุกคนในปาร์ตี้ของเราได้ buff พลังโจมตี แล้วก็ทำ damage รอบๆตัวนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะติด mark บนตัวมอนทำให้เมื่อเราตีบอสแล้วเนี่ยจะทำให้เราได้ทั้งเลือดกลับคืนมา แล้วก็ได้ เอฟ พี กลับคืนมาด้วยนะฮะ skill นี้เนี่ยมีประโยชน์หลายทางมาก ไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่จะชุบเพื่อนในการใช้ damage จาก ulti หรือว่าพยายามจะ skip mechanic ของบอสไปเลยนะฮะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะสามารถอาจจะเคยเห็นกันได้นะฮะในวิดีโอที่ซาต้ากำลังจะเปิดตรงนี้นะฮะ ในจุดจุดนี้แหละฮะ คือจุดที่ทำให้ซาต้ามองว่าคลาสนักเวทในเกมเนี่ย มันเกิดเป็นความ versatile หรือว่าความยืดหยุ่นในการเล่นมาก แล้วก็ทำให้เกมเนี่ย มันเกิดเป็นความ high risk high reward นะฮะไม่ทำให้ผู้เล่นที่เล่นเกม Elden Ring Nightreign เนี่ยเลยไม่ค่อยรู้สึกว่านักเวทเนี่ย มันกำลังแบบเขาเรียกว่า cheese the game หรือว่ากำลังเขาเรียกว่าโกง mechanic เกมหรือว่าไม่ยุ่งกับระบบที่มีในเกมนั่นเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ซาต้ารู้สึกว่าน่าชื่นชมในเกม Elden Ring Nightreign สำหรับการเล่น Recluse เนี่ย ก็คือเรื่องของ Skill Floor กับ Skill Ceiling นั่นเองนะฮะ อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของดีไซน์ที่ซาต้ารู้สึกว่าดีมากเลยนะฮะสำหรับเกมเกมนี้ ยิ่งสำหรับเกมที่มันยากอย่าง Elden Ring แล้วด้วยเนี่ย การพยายามใส่ class mechanic ลงไป ที่มันทำให้เกมเนี่ยมันมีความ complex ขึ้นเนี่ย การที่จะทำให้ skill floor กับ skill ceiling เนี่ยมันมีความต่างกัน คือ skill floor ต่ำและ skill สูง skill ceiling สูงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากฮะ เพราะว่าเกมเกมนี้เนี่ยสำหรับกรณีของ Elden Ring Nightreign เนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่เล่นคนเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill floor มันต้องต่ำพอสมควร เพราะมันเล่นกัน สาม คน ถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่เคยเล่นเกม Souls เลยเนี่ยเอ่อส่วนมากแล้วเนี่ยนะฮะเกมมันก็ยากอยู่แล้วเนาะเกมตระกูล Souls เพราะฉะนั้นต่อให้คนที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยแล้วเพิ่งจะเคยเล่นเกม Souls ครั้งแรกแล้วไม่รู้จักระบบเวทมนต์เนี่ยต่อให้ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการใช้เวทมนต์หรือว่า Magical Cocktail เนี่ยเขาก็ยังสามารถที่จะช่วยทีมแล้วก็สู้บอสได้ โดยการกินบุญเก่าจากเกมหลัก หรือว่าความรู้ที่เขาเคยมีจากเกมภาคก่อนที่เขาเล่นมาใน Dark Souls ภาคก่อนๆนะฮะคือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยุ่งกับระบบ Magical Cocktail หรือว่า Magical Residue เลย อันนั้นน่ะคือ skill floor ที่มันต่ำเป็นจุดเริ่มต้นที่มันต่ำสำหรับผู้เล่นที่จะสามารถกระโดดเข้ามาฝึกเล่นได้เลย หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้จักเกม Souls เนี่ยก็สามารถเป็นผู้เล่นที่สู้กับบอสได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับระบบเลยก็ตามนั่นเองนะฮะ แต่ที่กลับกันเนี่ย skill ceiling ของ Recluse ในเกมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรสูงนะฮะ เพราะว่าคนที่เข้าใจระบบนี้เนี่ย คนที่เข้าใจระบบตัว Magical Cocktail เนี่ย แทบจะเป็นผู้เล่นที่ไม่มีวันตายเลยนะฮะ แล้วสามารถแบกทั้งทีมได้เลย ไม่ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรอยู่ในมือ เพราะว่าเขารู้ว่าเวทอะไรมันทำอะไรบ้าง และ Magical Cocktail ตัวไหนมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ วิธีการเอาตัวรอด วิธีการบริหาร เอช พี แล้วก็การทำให้การต่อสู้ในแต่ละ fight เนี่ยมีความ optimal นั่นเองนะฮะ หรือว่าการจะพยายามบังคับให้ตัวเองเนี่ยสามารถได้เวทอะไรบางอย่างจาก Magical Cocktail ที่มันตรงกับ build นะฮะ ตัวอย่างก็เช่น เวท Auto Parry กับเวท Ice Storm นะครับผม สองเวทนี้เนี่ยเป็นเวทที่มีผลต่อ gameplay มากๆนะฮะ Auto Parry เนี่ยจะทำให้ Recluse เนี่ยสามารถทำหน้าที่เป็น Melee Poise Breaker ได้นะครับ เพราะว่า spell นี้เนี่ยจะทำให้ตัว Mage ของเรานะฮะสามารถ parry ท่าได้ตลอดเวลา แล้วเวลาเรา parry สำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เกิด Poise Damage ทำให้ตัวบอสเนี่ยสามารถล้มได้นะฮะ ก็เลยกลายเป็น Melee Recluse ได้นะฮะ อันต่อมาก็คือตัว Ice Storm เนี่ยที่พอเราใช้ท่านี้แล้วเนี่ยระหว่างที่เวทนี้กำลังส่งผลอยู่นะฮะ เราจะมี Invulnerability ตลอดเวลา คือจะไม่สามารถโดน damage ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถดูแล้วก็รู้วิธีการเล่นเนี่ย เราแทบจะสามารถกด spell นี้นะฮะ ในการที่จะหลบ damage ใหญ่ๆ หรือว่าท่าใหญ่ๆ โกงๆ ของบอสได้เลยนะฮะ skip mechanic skip phase ได้เลยนั่นเองนะฮะ เป็นการที่สามารถเปลี่ยนสภาวะของ fight หรือว่ายื้อเกมไม่มากพอที่เราจะสามารถชุบเพื่อนได้ โดยการใช้เวท Ice Storm นะฮะ อย่างใน Final สิบสี่ เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการเก็บ cooldown ไว้รอ Burst Window ซึ่งในบาง fight เนี่ย เราอาจจะเลือกในการ delay cooldown ใน Window ปกติของเราเพื่อที่เราจะสามารถที่จะเอาไอตัว cooldown เนี้ยไปใช้ในช่วงที่บอสไม่ขยับมาก หรือว่าไม่ก็ปล่อยให้ cooldown ของเราเนี่ยมัน เอ่อเขาเรียกว่าคลิปหรือว่าเลขปล่อยให้ตัว cooldown เนี่ยมันเกินนะฮะ เพื่อที่เราจะให้มันไปตรงกับเลขอื่นใน fight เนี่ย ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็น skill expression ที่เราจะสามารถเจอได้ในเกมอย่าง Final สิบสี่ นะฮะ ที่ซาต้ายกขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าซาต้าอยากจะเอามาเทียบให้ดูนะฮะว่าใน Nightreign เนี่ยมันก็มีเรื่องของการเข้าใจ skill kit ตัวเอง การเข้าใจแล้วก็รู้ว่า potential หรือว่าความสามารถสูงสุดของเราอ่ะมันมีเท่าไหร่ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะทำอะไรในเวลานั้นด้วยอุปกรณ์ที่มี แล้วมันทำให้ผู้เล่นน่ะมีความรู้สึกอยากจะกลับมาเล่นตัวละครนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่นน่ะเรารู้สึกเหมือนเราเก่งขึ้น รู้สึกเหมือนกำลังก้าวขึ้นไปสู่ skilling ที่มันสูงขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดเรื่องตรงนี้มาก เพราะว่า skill floor มันต่ำในขณะที่ที่ผู้เล่นที่มันเป็นผู้เล่นเก่าๆเนี่ยนะฮะก็สามารถผลักตัวเองให้สูงขึ้นได้โดยการฝึกฝนวิธีการใช้ skill การเข้าใจว่าอะไรจะใช้เหมาะที่สุดในเวลาไหนนั่นเองนะฮะมันเป็นหัวใจของการทำให้ผู้เล่นอยากกลับมาเล่นเกมเกมหนึ่ง แล้วก็ทำให้มันรู้สึกเหมือนกับว่าเรามีความเก่งขึ้น มีความเป็นจอมขมังเวทมากขึ้นนั่นเองนะฮะ สุดท้ายแล้วนะฮะ เกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมแฟนตาซีเนาะ ความรู้สึกของการเป็นนักเวทเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกอยากจะกลับมาเล่นนักเวทนี่ซาต้าพูดไปเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราถอดเรื่องของแฟนตาซีออกไปจากเกมไหนก็ตามเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในแทบจะทุกเกมเนี่ยมันคือการกดปุ่ม แล้วก็มีอะไรบอกมาออกมา และไอ้สิ่งที่มันออกมาตรงนั้นก็ทำให้เกิดเป็นเลขอะไรบางอย่างนะฮะทำให้บอสมันตายหรือว่าทำให้ค่าอะไรมันเพิ่ม ซึ่งมันไม่ได้สำคัญว่ามันทำยังไง user base แต่ว่ามันเขาเรียกว่าพอเรามองแบบนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจืดนะมันทำให้เราจืดมันมันเป็นการเขาเรียกว่า disenchanted นะฮะมันทำให้ผู้เล่นรู้สึกกับว่าแบบเล่นมาทำไมอะไรประมาณนี้นะฮะแฟนตาซีของเกมมันหายไปอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกมหลาย ๆ เกมเนี่ยพยายามจะทำเนี่ยมันคือการที่เขาจะขายแฟนตาซีของสิ่งที่เรากำลังเล่นอยู่ได้มากขนาดไหน เพื่อที่เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า suspension of belief นั่นเองนะฮะ ในกรณีของเกม Elden Ring เนี่ย โดยเฉพาะตระกูล Elden Ring ทั้งหลายหรือเกม Souls นะฮะ เกมพวกนี้มันเป็นเกมที่ยากมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความยากที่เป็นทุนเดิมของมันเนี่ย มันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ย ไม่สามารถที่จะ optimize เกมได้ พอมันไม่สามารถที่จะ optimize ทุก fight ได้เนี่ย มันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องใช้ reaction ในการสู้ ยิ่งในกรณีของ Nightreign เนี่ยที่มันเกม roguelike เนี่ยมันมีความ อาร์ เอ็น จี สูงทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องพยายามคิดว่าจะเล่นยังไงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราไม่สามารถที่จะ optimize ทุกๆ fight ได้ มันก็เลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องเป็นส่วนหนึ่งกับโลกนะฮะถึงจะสามารถเข้าไปอยู่ในสภาวะที่จะเล่นได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะฮะไม่ใช่เล่นโดยการใช้ spreadsheet นั่นเองนะครับ ในจุดนี้แหละที่ซาต้าบอกว่ามันคือความเป็นแฟนตาซีของตัวละครนักเวทนะฮะ user base เพราะว่าเวทมนต์เนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เป็นไปตามจินตนาการมันเป็นสิ่งที่ควรจะคาดเดาไม่ได้นะฮะมันจะตรงกับความว่า magical เนี่ยคำว่า magic เนี่ยมันไม่มีคำว่า best build มันไม่มีคำว่า the best นะฮะมันมีเพียงแค่ดีที่สุดในเวลานั้นเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ gameplay เนี่ยมันอยู่ในความเป็น อาร์ เอ็น จี เนี่ยเราก็เลยเขาเรียกว่าไม่สูญเสียเวทมนต์ที่ทำให้เกมนี้มันคงความเป็นเกมแฟนตาซี เพราะว่าทุกครั้งที่เราลงไปเล่น เราทำได้แค่ดีที่สุดในเวลานั้นเท่านั้นนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วนะฮะสิ่งที่ Nightreign ทำได้ดีมากนะครับผมก็คือการขายคำว่านักเวทนะฮะการทำตัวละครที่สามารถบิวได้หลายแบบ แล้วก็มีระบบที่ไม่ทำลายผู้เล่นที่อยากจะทดลองเวทมนต์ใหม่ๆ แถมยังทำให้ mechanic ของตัวละครเนี่ยสามารถมีผลร่วมกับเพื่อนในทีมได้ด้วย skill ulti ของตัวละครเองเนี่ยสามารถใช้ในทางที่หลากหลายมากทำให้นักเวทที่เราเล่นอยู่เนี่ยมีความรู้สึก high risk high reward แล้วก็มีที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถก้าวข้ามความอ่อนแอของตัวเองแล้วก็ฝึกฝนตัวเองได้มากขึ้นนะฮะมันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนกับว่า เวทมนต์เป็นสิ่งที่เอาไว้โกง mechanic บอสเอาไว้ cheese บอสอย่างเดียวนะฮะ แล้วเราก็สามารถเห็นได้ชัดเจนจากมุมมองของผู้เล่น ที่เมื่อเรามอง Recluse ในเกมอะว่าเราเจอ Recluse ในปาร์ตี้ปุ๊บเนี่ย เราจะมองว่าพวกเขาคือ The แบกนะฮะ แทนที่จะมองว่าไอ้พวกนี้แม่งเล่นเป็น Easy Mode เหมือนกับเกม FromSoft สมัยก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าก็หวังว่าเราจะได้เจอดีไซน์ดีๆ แบบนี้ในเกม FromSoft ต่อไปข้างหน้านะฮะ ก็ทำให้บิวมีความน่าสนใจมากขึ้น มีโอกาสในการเล่นหลายแบบมากขึ้น แล้วก็ไม่ติดอยู่ในรูปภาพเดิมๆ ของการเล่นเกม Dark Souls หรือตระกูล Souls นั่นเองนะฮะ ขอบคุณมากครับทุกคน